วันนี้เราจะมาทำปลากันนะคะ ค่ะ มาพับปลาน้อยว่ายน้ำกันค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือกันเลยค่ะ เริ่มจากกระดาษ A4 เรามาตัดนะคะ แล้วก็ทำให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสมาแล้ว เราพับมุมเลยนะคะ พับแบบนี้ก่อนนะคะ ได้มุมนี้แล้วเดี๋ยวมาทำอีกมุมหนึ่งค่ะ พับให้เป็นมุมเลย พับเสร็จแล้วก็รีดเลยนะคะ รีดให้เป็นรอยค่ะ โอเค เมื่อได้รอยมาแล้ว คลี่ออกนะคะ ก็จะเห็นรอยนี่ค่ะ เสร็จแล้ว เอามือประคองซ้ายขวานะคะ บีบลงค่ะ บีบลงแล้วก็เอามือแต่งตรงปลายนี้นิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ปลายนี้ แตะบีบนะคะ แล้วก็กดตัวนี้ลงไปเลยค่ะ กดลงไปเลย แล้วก็บีบน้อย ก็จะได้สามเหลี่ยมแบบนี้ออกมานะคะ ปลานี้ทำง่ายมากเลยค่ะ ได้มาแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้ นะ นี่นะ โอเค เมื่อได้มาแล้วนะคะ มุมซ้ายมือคือมุมนี้นะคะ เราพับ มาใส่ตรงกลางเนี่ยค่ะ เส้นกลางที่เราเห็นอยู่นี่นะคะ พับมาใส่เลย แล้วก็รีด เราจะพับเพื่อทำเส้นนะคะ สาเหตุของการพับนี่คือทำเส้นค่ะ โอเค นะพับแบบนี้เสร็จแล้วพับอีกรอบหนึ่งค่ะ ที่เดิมนะคะ พับเข้ามาอีก นะ พับเป็นสามเหลี่ยมเข้ามาอีกเลยค่ะ แล้วก็เอามือรีดด้วยนะคะ รีดให้เป็นรอยนะ จะได้เห็นรอย ได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ค่ะ ส่วนด้านนี้ยังไม่ต้องทำอะไรนะ เสร็จแล้วคลี่ออกค่ะ คลี่ออกก่อน คลี่ที่เราพับเมื่อกี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามีเส้นทั้งหมด 1 2 3 บวกกับเส้นกลางนี่นะ เป็น 4 นะคะ เสร็จแล้ว ด้านนี้นะคะ เอาพลิกมาค่ะ พับมาค่ะ เอามาทาบใส่กับ ถ้าดูจากเส้นกลางก็คือจะอยู่เส้นที่2นะคะ อยู่กับเส้นที่2พับใส่ตรงเส้นที่2นะ ส่วนด้านนี้ก็จะเหลือแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สังเกตให้ดีๆนะ ทำไม่ยากนะคะ ค่อยๆทำ แล้วก็รีดนะคะ รีดให้เป็นรอยนะ เสร็จแล้วด้านนี้นะคะ เมื่อกี้ที่เราทำนะ จะเห็นมุมเส้นนะคะของขอบแล้วก็พับมานะคะ เนี่ยค่ะ พับตามมุมเส้นขอบนี้มาเลยค่ะ พับมุมเส้นขอบมานะคะ แล้วเราก็รีดให้เป็นรอยเรียบๆนะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะ ก็จะได้หางปลานะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับมาค่ะ ดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ พลิกปุ๊บ น่า แล้วก็จะได้ปลาแล้วนะคะ เรียบร้อยนะ เสร็จแล้วเราจะเติมส่วนตา ให้กับปลาของเรานะคะ จะได้มองเห็นเนาะ ให้มันมีตาด้วย โอเค ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะสำหรับการพับเจ้าปลา ก็ลองไปทำกันดูค่ะ ทำได้ไม่ยากนะคะ นี่ค่ะ มี2ตัว ปลาแม่ลูก โอเค ลองเอาไปทำกันดูค่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้กับช่อง Namrin Handmade ด้วยค่ะสำหรับวิดีโอนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขในการพับกระดาษเป็นรูปต่างๆนะคะ ติดตามชมคลิปหน้านะคะว่าเราจะเอามาพับอะไรกันต่อค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ